เคลื่อนตัวกันมาครับอันเดอร์หลบอยู่หลังกำแพงมาจังหวะนี้พลิกขวามารอขวามารอจังหวะนี้มาของแท็กซี่ปาดหายเลย
ขยับรถแล้วฮะไม่รู้จะมุกหรือเปล่าเลยตรงนี้กระโดดมาเข้าเป้าไปพอดีอะดีหลบหลังถังทัน
โอ้โหและเคลยังไงต่อตรงนี้เต็ดเด็ดเรียบร้อยกอดแมวไหลเข้ามาเลดขวาขวาขวาใช้ก่อนสุดท้ายเรียบร้อยครับผมยิงนำตัวไปเรียบร้อยเลย double kill ต่อได้ของโกบอยสปอร์ตเอสเซจบอันดับที่3ไปกอดแมวโชว์กอดแมวโชว์ได้ไปหนึ่งน็อตจังหวะนี้โรดโดนตัดน็อกไปและซ้ำหมดเกมทันทีแล้วแพ้ภูเขาเหลืออยู่หนึ่งมาคีสตาร์ใจเย็น
โกงมาตรงนี้ก็มาแล้วตัดใจกระโดดลงมาก็แมวบอกยิง
เรียบร้อย
ไปเรียบช็อตนี้เป็นแชมป์ของกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ยังตัดน็อกหน้าของกอดแมวไปจังหวะนี้เบอร์เอ็ดดี้คูณ3ใส่ไปชินบอยดาวเทนเหมือนกันเลยครับผมต่อ smoke กันมาจังหวะนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport เดินหน้าต่อเนื่องกันมาและเป็นลอสครับไปซ้ำหน้าของกอดแมวออกจากเกมไปเตลิวคูสามไว้ใจได้ไว้ใจได้เอ็ดดี้แต่น้องบูเนตไปโอแน็กซี่ไหลขึ้นมาชุบกันอยู่ใน smoke บินชุบอยู่ใน smoke บินชุบใน smoke บิน
เราชุบกันกลับขึ้นมาได้อยู่ค่ะจะทำของเซนดิตรออยู่ใน smoke กันแบบนี้ต้องรอจังหวะแล้ววิ่งออกมาวิ่งออกมาทันหรือเปล่าทางของคนแท็กซี่น็อกก้อนไปได้อะแล้วตามต่อแต่ว่าเป็นการ trade น็อกขึ้นมาจากทางของชินบอย
เอาครับเอ็ดดี้เบลิวคูณ3มาจากนี้แล้ว one on one หรือเปล่าครับผมมี2คนที่ยังยืนอยู่มาแล้วมีเนต2ลูกมารอสังหารอยู่แล้วชินบอย3โคแท็กซี่ออกจากเกมไปความหวังอยู่ที่เอ็ดดี้คนเดียวตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์และลีกุขึ้นมา3แล้วโดนเนตใส่ไปเรียบร้อยโรนัลโดตัดลงไปเบลิวคูณ3ไปใส่มาทานมาเรียบร้อยเอ็ดดี้บุรีรัมย์ครับผม9 kill โอ้โหเป็นไปได้ครับผม
สวัสดีครับ
เรามาสัมภาษณ์เรื่องสบายกันดีกว่าวันนี้แข่งเครียดกันมาเยอะนี่อยู่เกาหลีกันมากี่เดือนละ
สอนจะไป3
2 ครึ่งไงเฮ้ย
ก็สอนจะไป3อ่ะเฮ้ย
เกาหลีคนละคำได้ไหม
ได้นะครับสลังเฮโย
อันยองครับสวัสดีครับ
คำธรรมดาว่าขอบคุณครับ
เนี่ยเด๋เด๋
เด๋เด๋
เด๋เด๋แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่าครับ
นี่
ลำยองว่ากูฮะเลย
เฮ้ย ของกู
ชวนไปกินลำยอน อาหารเกาหลีชอบอะไรกันบ้าง
ซุปกิมจิครับ
ข้าวหน้าแซลมอน
บิบิมบับครับ
เกาเหลาเนื้อ
ไม่ใช่อาหารเกาหลี
ช่วงนี้เราไม่มีแข่งไม่มีซ้อมไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง
ก็ไปแค่ในเมืองครับกับทะเลเพราะว่าเขาจำกัดโซนไว้ให้เราแบบไม่สามารถออกไปได้เยอะมากก็แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก
มีเรื่องอะไรฮาๆตอนอยู่เกาหลีเผากันบ้างไหมครับ
มีกินตัวเหม็น
เนี่ย เงานี้ดิ ออกไปผมว่าเลยดิ
ใช่ไหมครับจีบสาวเกาหลีไปคนหนึ่งครับ
ไม่มีครับ
เจ้าแมนกินไก่ไร้กระดูกครับแต่ในจานมีกระดูก
เจ้าแมนครับวันนั้นกินด้วยกันวันนั้นลุกไปเลยไม่เก็บของครับไม่ครับผมเก็บทุกวันครับ
ถ้ากลับไทยเราจะกินอะไรเป็นอย่างแรก
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนข้าวเหนียวร้อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าซอย
กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ
เฮ้ย
ใบเพราไง
ใบเพรา
ทีเด็ดทีเด็ด
กลับไปกินเอสก่อนครับเอสโครา
นี่ อยู่เป็นในนี่
แล้วใกล้ถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วพร้อมแค่ไหนปะ
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
พยายามมากขึ้นครับ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport นะครับผมใน week ที่ 6 นี้นะครับรอบ bottom นะครับถ้าเราทำอันดับได้ดีเราก็จะมีโอกาสได้เล่นรอบไก่หลายรอบนะครับก็จะทำให้เรามีลุ้นเข้าไป final week 6 ได้นะครับก็ถ้าเข้าไปได้เราก็จะพยายามลุ้น top 4 มาให้ได้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ